สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ BookerPod ครั้งแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราจะยังมาต่อกันในเรื่องของดาวมาตรฐานแล้วก็ความหมายทางโหราศาสตร์กันค่ะ ในตอนที่แล้วนะคะ เราได้พูดถึงดวงเกษตรแล้วก็ประเกษตรค่ะ ซึ่งเป็นดวงมาตรฐานแบบที่ดีและร้ายนะคะ และในวันนี้ค่ะ เราจะมาทำความรู้จักกับดวงมหาจักรในโหราศาสตร์กันค่ะ คิดว่าหลายคนเนี่ยคงเคยได้ยินได้ฟังกันมาบ้างแล้วนะคะ และจากชื่อก็คงเดาได้ว่าเป็นดวงชะตาในแบบที่ดีนะคะ ที่เมื่ออยู่ในดวงของใครเนี่ย คนนั้นก็จะต้องมีดวงชะตาที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ แต่ทราบไหมคะว่าในบางตำราเนี่ย ดาวที่เป็นมหาจักรเนี่ยก็สามารถตีไปในทางร้ายเหมือนกันค่ะ อย่างนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มทำความรู้จักกับดวงมหาจักรกันเลยดีกว่าค่ะ เขาบอกว่าดวงดาวที่เป็นมหาจักรเนี่ยนะคะ เป็นดวงดาวที่ให้คุณแน่นอนที่สุดค่ะ เพราะว่ามหาจักรเนี่ยแปลว่าความเจริญดีงามอย่างใหญ่นะคะ ดวงดาวที่เป็นมหาจักรก็คือตำแหน่งของดวงดาวที่จะนำไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง และก็ร่ำรวยอันยิ่งใหญ่จริงๆนะคะ เป็นตำแหน่งดาวที่ให้คุณสมบัติอันดี สมกับชื่อเลยค่ะ โดยตำแหน่งของดาวมหาจักรมีดังนี้นะคะ อาทิตย์เป็นมหาจักรในราศีกรกฎค่ะ จันทร์เป็นมหาจักรในราศีเมษนะคะ อังคารเป็นมหาจักรในราศีกันค่ะ พุธเป็นมหาจักรในราศีสิงห์นะคะ พฤหัสเป็นมหาจักรในราศีพิจิกค่ะ ศุกร์เป็นมหาจักรในราศีธนูนะคะ และเสาร์เป็นมหาจักรในราศีพฤษภค่ะ และก็ยังมีราหูที่เป็นมหาจักรในราศีมังกรด้วยค่ะ โดยที่การให้คุณของมหาจักรนะคะ อาทิตย์เนี่ยจะเป็นมหาจักรที่ให้คุณทางลาภยศนะคะ ทำให้มีหลักฐานมีอำนาจบังคับบัญชาค่ะ แล้วก็จะสามารถเป็นหัวหน้าใหญ่นะคะ มีความมั่งคั่งร่ำรวยได้ค่ะ ส่วนจันทร์เนี่ยจะเป็นมหาจักรที่ให้คุณทางรูปสวยรวยทรัพย์นะคะ มักจะได้ดีเป็นใหญ่เป็นโต มีเกียรติชื่อเสียง มีหลักฐาน ที่ดิน ตึกรามบ้านช่องนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็มักจะได้สามีที่มีหลักฐานดีค่ะ และอาจจะมีโอกาสเป็นถึงคุณหญิงคุณนายเลยก็ได้นะคะ มักจะเป็นนักริเริ่มในทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ อย่างน้อยเนี่ยก็เคยได้ปฏิบัติหน้าที่สำคัญในทางราชการหรือว่าองค์กรต่างๆนะคะ มีความคิดที่แหวกแนวค่ะ แต่หากว่าขาดดาวที่ส่งเสริมนะคะ ก็จะกลายเป็นว่าสร้างความสำเร็จให้คนอื่นค่ะ แต่ว่าข้อเสียนะคะก็คือ ท่านจะเป็นคนที่เบื่องานง่ายค่ะ ถ้ามีอะไรที่ไม่ทันอกทันใจนะคะ เจ้าชะตาเนี่ยก็จะเปลี่ยนแปลงรวดเร็วค่ะ โดยที่จะลืมความพยายามที่เริ่มมาอย่างยิ่งยวดเมื่อครั้งแรกไปเลยค่ะ ส่วนอังคารที่เป็นมหาจักรนะคะ จะให้คุณทางที่เป็นคนใจกล้าค่ะ แล้วก็จะร่ำรวยนะคะ ให้ผลดีทางอำนาจเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ มีความเด็ดเดี่ยวค่ะ หากว่าท่านอดทนเนี่ยก็จะบังเกิดความมั่งมีได้นะคะ ชีวิตเนี่ยจะเหมาะกับการรับราชการทหารมากกว่าทางอื่นนะคะ หรือว่าอย่างน้อยเนี่ยก็ต้องทำงานที่เกี่ยวพันกับทางทหารถึงจะดีนะคะ และก็จะประสบความสำเร็จในผลงานใหม่ๆเสมอค่ะ มิฉะนั้นเนี่ยท่านก็จะเป็นผู้ที่รักษาแบบแผนประเพณีอย่างเคร่งครัดนะคะ สำหรับผู้ที่มีพุธเป็นมหาจักรนะคะ จะให้คุณเด่นในทางมีทรัพย์สมบัติค่ะ มีบริวารมีคนรักใคร่มากนะคะ แต่ได้รับเกียรติยศชื่อเสียงทางวิชาการเป็นผู้เชี่ยวชาญค่ะ มักได้ดิบได้ดีทางการเจรจานะคะ แล้วก็ความรู้รอบตัวค่ะ ที่ยังไงเนี่ยก็จะสามารถเอาตัวรอดได้ด้วยการพูดนะคะ อาชีพนายหน้าเนี่ยการวิ่งเต้นแล้วก็การสอนเนี่ยจะเหมาะสมมากนะคะ ต่อมาค่ะสำหรับผู้ที่มีพฤหัสเป็นมหาจักรนะคะ จะให้คุณทางมั่งคั่งร่ำรวยมีวิชาการสูง มีเกียรติยศชื่อเสียงนะคะ แล้วก็ประสบความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ค่ะ ท่านจะมีความสามารถนะคะ แล้วก็ได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจจากผู้ใหญ่นะคะ เพราะว่าท่านมีปฏิภาณชาญฉลาดน่าฉงนเลยค่ะ มักจะอาสาอุ้มชูกิจการผู้อื่นนะคะ แล้วก็จะทำได้สำเร็จอย่างดีด้วยค่ะ ส่วนผู้ที่มีศุกร์เป็นมหาจักรนะคะ จะให้คุณทางโภคทรัพย์ สมบัติพัสถาน ร่ำรวยมีฐานะดี มีคุณธรรมสูง มีเกียรติคุณชื่อเสียงโด่งดังนะคะ และจะได้รับการเอื้อเฟื้อจากต่างเพศเสมอนะคะ จะได้ดีได้ดี เพราะเพศตรงข้ามนะคะ เพื่อนผู้สูงศักดิ์ครูบาอาจารย์มักมีเมตตานะคะ หากได้คู่สมพลคู่มิตรเนี่ย จะเป็นอาจารย์สอนไสยศาสตร์หรือว่ากลศาสตร์ได้เป็นอย่างดีค่ะ เหมาะสำหรับการทำงานที่ใช้ความรู้นะคะ ทุกด้านเลยค่ะ ผู้ที่มีเสาร์เป็นมหาจักรนะคะ จะส่งผลดีทางมีทรัพย์สินเงินทองเป็นปึกแผ่น ร่ำรวย รู้จักเก็บออมนะคะ มีหลักฐานดีค่ะ มีตึกรามบ้านช่องนะคะ แต่ว่าเจ้าชะตาเนี่ยควรไปตั้งตนในถิ่นห่างไกลนะคะ เหมาะกับงานสังคมนะคะ หรือว่าการออกทุนรอนให้ผู้อื่นเนี่ย จะได้รับผลพลอยได้ค่ะ และสุดท้ายนะคะ ผู้ที่มีราหูเป็นมหาจักรค่ะ จะให้คุณทางอำนาจนะคะ มักมีชื่อเสียงแล้วก็ร่ำรวยนะคะ มีอำนาจ มีการปกครองบังคับบัญชาดีนะคะ มีบริวารแล้วก็พรรคพวกมากค่ะ มีโชคชัยแล้วก็ชนะศัตรูนะคะ ตามหลักพยากรณ์แล้วเนี่ย ดวงดาวที่เป็นมหาจักรนะคะ จะเป็นดาวที่แสดงถึงอิทธิพลไปในทางโลดโผนค่ะ พลิกแพลงนะคะ ไม่เป็นไปตามปกติธรรมดาค่ะ เป็นดาวคุ้มโทษแคล้วคลาดนะคะ ฟันฝ่าอุปสรรคได้แกร่งกล้า มีเล่ห์เหลี่ยมไหวพริบนะคะ ถ้ากุมลักษ์เนี่ยก็จะให้ผลเต็มที่นะคะ ชะตาใดที่มีดาวมหาจักรกุมลักษณ์นะคะ มักจะมีลักษณะสง่าผ่าเผย ปราดเปรียวว่องไวนะคะ มีลักษณะโดดเด่นต้องตาผู้พบเห็นค่ะ โดยตัวอย่างของผู้ที่มีดาวจันทร์เป็นมหาจักรเนี่ยนะคะ สำหรับชายเนี่ยจะได้ทำราชการดีค่ะ ถ้าเป็นหญิงก็จะได้สามีดีนะคะ สำหรับดาวพุธเป็นมหาจักรก็จะทำให้เป็นบุคคลที่มีฐานะสูงมากค่ะ มีตำราหนึ่งนะคะ มีผู้เคยเอาข้อมูลทางการเงินที่รวบรวมเนี่ยมาเทียบเคียงนะคะ แล้วก็มีผลออกมาคือชะตาใดเนี่ยได้มหาจักรหนึ่งดวงนะคะ ก็จะเป็นผู้ที่สู้จนโดดเด่นกว่าตระกูลค่ะ หากไม่ดูเกณฑ์อื่นผสมด้วยนะคะ ถ้าได้จับเงินเนี่ยมักไม่เกินล้านบาทค่ะ แต่ถ้ามากกว่านั้นนะคะ แนะนำให้ถ่ายเทไปในทางอื่นค่ะ ส่วนชะตาใดมีมหาจักรสองดวงนะคะ ก็จะยิ่งโดดเด่นออกมาจากตระกูลค่ะ มีโอกาสจับเงินตั้งแต่หนึ่งล้านไปถึงต่ำกว่าสิบล้านค่ะ ส่วนชะตาใดได้มหาจักรสามดวงนะคะ จะเหมาะสมตามตำราค่ะ คือจะได้ดีก่อนตายนะคะ คือมีเงินสิบล้านขึ้นไป และก็ต่ำกว่าร้อยล้านลงมา จะมีโอกาสได้แตะค่ะ แต่หากว่าชะตาใดเนี่ยมีมหาจักรสีดวงขึ้นไปนะคะ จะได้จับเงินเกินร้อยล้านค่ะ แต่ได้แล้วเนี่ยชีวิตมักจะหักเหหรือว่าพลิกผันอย่างแรงนะคะ แต่ถึงยังไงเนี่ยเงินก็จะได้ค่ะ แต่อาจจะต้องให้ระวังตัวนิดนึงนะคะ เพราะว่าดวงชะตาแรงค่ะ และยังมีกรณีที่มีผู้ที่ได้ดาวมหาจักรเล็งมหาจักรนะคะ ซึ่งมีสองคู่ค่ะ คือพฤหัสบดี หรือว่าตัวแทนเลขห้าเนี่ยนะคะ เล็งพระเสาร์หรือว่าตัวแทนเลขเจ็ด ซึ่งเป็นมหาจักรด้วยกันนะคะ และอีกคู่หนึ่งคือพระอาทิตย์ซึ่งเป็นตัวแทนเลขหนึ่งนะคะ เป็นมหาจักรเล็งพระราหู ซึ่งเป็นตัวแทนเลขแปด ซึ่งเป็นมหาจักรเช่นเดียวกันนะคะ เมื่อได้แล้วเนี่ยมักจะมีเรื่องเดือดร้อน เพราะว่าแรงเกินไปค่ะ ส่วนดาวมหาจักรเนี่ยก็จะออกแนวร้ายมากนะคะ หากเป็นกาลกินีกับวันเกิดค่ะ คือหากท่านเกิดวันอาทิตย์นะคะ แล้วพระศุกร์เนี่ยหรือตัวแทนเลขหกเนี่ยเป็นมหาจักร ท่านที่เกิดวันจันทร์แล้วพระอาทิตย์ หรือว่าตัวแทนเลขหนึ่งเนี่ยเป็นมหาจักร หรือว่าท่านที่เกิดวันอังคาร แล้วพระจันทร์เนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนเลขสองเนี่ยเป็นมหาจักรนะคะ แล้วก็ท่านที่เกิดวันพุธ แล้วพระอังคารหรือว่าตัวแทนเลขสามเป็นมหาจักร ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดี แล้วพระเสาร์ซึ่งเป็นตัวแทนเลขเจ็ดเป็นมหาจักร หรือว่าท่านที่เกิดวันเสาร์แล้วพระพุธหรือว่าตัวแทนเลขสี่เป็นมหาจักรนะคะ และท่านที่เกิดวันศุกร์แล้วพระราหูหรือว่าตัวแทนเลขแปดเนี่ยเป็นมหาจักรค่ะ ยกเว้นว่าดาวกาลกินีมหาจักรเหล่านี้นะคะ เป็นอริมรณะวินาศกับดวงชะตา กาลกินีมหาจักรเนี่ยจะกลับให้คุณพลิกจากร้ายกลายเป็นดีได้นะคะ หากอยู่กับลัคนาหรือพูดกันทางโหรก็คือกาลกินีมาตรฐานมหาจักรกุมลัคนา ซึ่งอาจจะให้ผลเป็นคุณค่ะ ค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดของความหมายของดวงมหาจักรค่ะ แต่ว่าเรื่องราวของดาวมาตรฐานเนี่ยยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ ยังมีดวงมาตรฐานแบบอื่นที่น่าสนใจในตอนต่อไปค่ะ หากว่าสนใจเนี่ยก็ขอให้ติดตามกันต่อไปนะคะ แล้วก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะให้สาระแล้วก็บันเทิงกับเพื่อนๆได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาได้เลยค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ